กันอะ เอาไปจัดการพี่ลูกเร็ว ไปโนเร็วพี่เข้าไปเร็วๆมาจะได้เห็น ลองดู ดูพี่ดิแคนนอนดูหน้าพี่ดิ ไปเร็วไปวัดลูกพี่เร็ว จิ้มสีอะไรอะสีน้ำเงินเหรอ
นั่นน่ะ
พี่เดินหนี ทาแก้มทาแก้ม บอกพี่ขอทาแก้มหน่อยเร็ว ระวังโดนตาพี่ลูก กระปุกด้วยเหรอ อันนี้เป็นศิลปะ ป้าวาดคิ้วเหรอ วาดคิ้ว อ๋อทาอายไลเนอร์สวย โซคิ้ว โอ้ย เต็มตัวพี่แล้วมั้งลูก โอเคเอา นั่งแบบพี่ ทำไม่ถูกทำไม่ถูก เออโอเค
อ่ะมองกล้องหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ